ครับผม บรรยากาศอยู่เถียงนาครับผม อยู่หนองสองห้องนะครับ มาเล่นนำอ้ายลาวนะครับผม หัวหน้าโด่งนะครับผม มาแซมนาพี่น้อง เรามาแซมนานะครับผม มื้อนี้ว่างนะครับ มาเล่นกับหัวหน้าเพิ่นนะครับ เพิ่นสิพาไปดำนานะครับ ชีวิตประจำวันของเพิ่น ครับผม มื้อนี้ก็บรรยากาศมืดครึ้มเล็กน้อยนะครับผม มาถ่ายหัวหน้าโด่งนะครับผม ลาวมาแซมนานะครับ ลาวก็ดำนาผู้เดียวนะครับ คันบ่คาถ่ายก็สิไปดำซอยลาวอยู่ดอกเนาะหัวหน้าเนาะ บรรยากาศก็มืดครึ้มนะครับผม เดี๋ยวเอาแสงขึ้นจักหน่อยนะ แล้วแต่เจ้า ก็ปกติของเจ้าแหละเนาะ ข้อยมาถ่ายเล่นเป็นหมู่เจ้าซื่อๆ นะครับ ตอนนี้เราก็หลกกล้านะครับผม หลกเอาตัวที่มันกอใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะหัวหน้าเนาะ มาถ่ายเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำแล้วมันงาม เราก็หลกเอาตัวที่มันกอใหญ่เนี่ยไปแซมนะครับพี่น้อง แซมหม่องใดที่มันตายนะครับ งามอยู่ดอกนาลาวก็ได้ โอ้ ทางผู้สวนบัวก็อยากไปถ่ายดิ นะครับ มีบัวนะครับ มีป่าบัวด้วยพี่น้อง โอ้โห ลาวก็ถ่าย ลาวก็เฮ็ดนาผู้เดียวลาว เจ้าดำผู้เดียวเจ้าบ่นี่ บ่หัวหน้า บ่ เจ้าดำผู้เดียวเจ้าบ่นี่ นั่น ถามบ่ปากอีกนะครับ หัวหน้าลาวดุดุพอ หัวหน้าลาวดุดุครับ ลาวสิมาแซมนาลาวบัด ส่วนที่มันแหว่งไปนะครับ คันบ่คาถ่ายก็สิไปซอยลาวอยู่แล้วครับ ดำก็ได้ เดี๋ยวขากล้องมานำ ดำรถหัวหน้า มันบ่หลายดอก บ่หลาย แสงจ้าพี่น้อง เอาลงก่อน เทื่อแดดมาปะแสงปะจ้าไปนี่ ข้าวมันกำลังงาม <laughs> ครับผม บรรยากาศ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ตรงนี้ก็คือทุ่งสองห้องนะครับผม <coughs> อุ้ย เว้ายามใดรถแหบ มันนั่นรถเสียงแหบรถจะเป็นได <coughs> พุ้นล่ะครับ เถียงไฮ่เถียงนาคุมื้อนี่บ่คือแต่กี้นะครับ เถียงก็ส่ำเฮือนครับคุมื้อนี่พุ้น นี่เถียงหัวหน้าเพิ่นน่ะนี่ ครับ อันนี้เพิ่นสิไปถ่าย
พร้อมบ่
เออ ถ่ายเอาคนพร้อมแล้ว มื้อนี้ก็สิมาถ่ายนาให้หัวหน้าเพิ่นนะครับ หัวหน้าโด่งนะครับ ไปติล่ะ นำติล่ะ เจ้าของก็ได้ เจ้าของนา
บ่ต้องใส่หมวกเนาะ
เออ เขาจั่งเห็นความหล่อของเฮา ถ้าเขาบ่เห็นความหล่อแล้วเนาะ เออ อันนี้ข้อยก็เฮ็ดคลิปของข้อยอันนี้ <laughs> คนเบิดเวียกเฮาก็ได้ ก็ปกติก็ซ่อมแหล้วครับ วันนี้ก็ว่างครับพี่น้อง เลยมาหลิ้นนำอ้ายแล้วนะครับ เออ เอามาหั่นละ เอาไปทางนี้บ่ ทางใด ข้อยสิถ่ายให้เห็นนาเห็นข้าวเจ้าหั่นนะ เจ้าสิหันไปทางใด บ่แม่นว่าเจ้าลงไฮ่นา มันจะเห็นข้าวเจ้า
หันหน้าไปทางไหน
แม่นว่าเจ้าลงไฮ่นาพุ้น
มาเอาขึ้นไปทางพี้
เออ ข้อยจะถ่ายไปทางพี้
เจ้าก็ถ่ายไปนี่
ถ่ายนี่มันก็เห็นนี่แหละ มันก็บ่เห็นนั่นแหละ
ถ่ายนี่มัน ถ่ายไปนี่แล้ว
เออ ถ่ายไป